สวัสดีครับพอดีว่ามีสมาชิกในกลุ่มสอบถามมานะครับ ทองใน scenario ปัจจุบันนะครับมองอย่างไรนะครับ โอเคอ่ะในระยะสั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เราโฟกัสไปที่ประมาณ โฟกัสว่าราคามันจะขึ้นมาที่ 2,900 นะครับเส้นเขียวเนี่ย นะครับแล้วมันจะลง นะครับ แต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยขยับขึ้นไปอีก นะครับ ขยับขึ้นไปอีกทำให้โครงสร้างบริเวณนี้เพี้ยนไปหมดเลย นะครับ โครงสร้างตัวนี้จะเพี้ยนไปหมดเลย เลยต้องทำการรื้อโครงสร้างใหม่นะครับก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคเนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาอธิบายตรงนี้เดี๋ยวขอไป time frame ในภาพรวมก่อนนะครับ ก็คือไป time frame ใหญ่เลย ที่ โครงสร้างใหญ่ของทองเลยนะครับ ภาพรวมของทองเนี่ยนะครับ โฟกัสว่าเป็น 3x นะครับ ซึ่ง 3 ยาว 423% ของ wave 1นะครับ จะยาวประมาณ 423% ของ wave 1 wave 1เนี่ยจะยาวอยู่ที่ 23.6% ของ wave 3นะครับถ้ามันขึ้นมาได้ 423% นะครับ ตีความยาว wave 3เป็น 100% นะครับ wave 1จะยาวอยู่ที่ประมาณ 23.6% พอดี นะครับมันก็เลยได้เป้าตรงนี้มาเป้าน้ำเงินนะครับ เป้าน้ำเงินคือเป้าสูงสุดของมันคือ 3,700นะครับ เป้า 3,700นะครับ ใน wave 3อาจจะเป็น wave 3หรือ wave 5ด้วยนะครับ 5อาจจะขึ้นมาใกล้กันเหมือนกัน โอเค คราวนี้ ใน 3 แดงใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมี sub ก็คือวงกลม ม่วง นะครับ วงกลมม่วงเนี่ย เดิมทีโฟกัสว่าเป็น 1x นะครับ 1x แต่ถ้าเป็น 1x เนี่ย เวลามันเกิด 2 ขึ้น 3 เนี่ย 3 มันควรจะขึ้นมาประมาณแถวๆนี้ นะครับ ควรจะขึ้นมาแถวๆนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้4 overlap 1นะครับเราขึ้นสร้าง wave 5อันนี้จะเป็น 1x นะครับ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ก็ตามที่4 overlap 1เนี่ย มันจะไม่ใช่ sub ของ 3ดังนั้นโครงสร้างที่ขึ้นมาส่วนเนี้ย นะครับ ที่ขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยไม่ใช่ 3 จริง ๆ แต่มันเป็นแค่ 3 ย่อย ของ 3 วงกลมอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ 3 วงกลมเนี่ยขยายขึ้นอีก นะครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นแค่ sub ไม่ใช่เป็นดีกรีหลัก นะครับ ไม่ใช่เป็นดีกรีหลัก คราวนี้พอ 3 เกิดขึ้น พอ 3 ย่อยเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็น wave 1ย่อย 2 ย่อย 3 ย่อย 4 ย่อย นะครับ ถามว่าถ้ามันขึ้นมาแค่นี้เพื่อเป็น 3x wave 1 wave 2 wave 3 wave 4 wave 5มันก็ยัง overlap อยู่ดี ซึ่งมันจะไม่สามารถ เป็น sub ของ 3 ได้ นะครับ เพราะมันยังเป็น diagonal กด impulse wave นะครับ เล่ม EWP sub ของ 3 จะเป็นได้แค่ impulse wave เท่านั้น จะเป็น diagonal ไม่ได้ แต่ 1 กับ 5 เนี่ย เป็น motive wave ก็คือเป็นได้ทั้ง impulse wave และเป็นได้ทั้ง diagonal แต่ว่า 3 เนี่ยเขา fix ไว้ที่ impulse wave เท่านั้น ดังนั้นโครงสร้างนี้จึงเป็นแค่ sub ย่อยของ 3 วงกลมที่ยังไม่จบ เพื่อให้ 3 เนี่ยขยายขึ้นไปอีก นะครับ คราวนี้ ถ้า forecast ว่าไอ้3ย่อยเนี่ย เป็น 3x เนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับ เพราะมันต้องขยายขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้เกิดการ overlap นะครับ มันก็เลยเราก็เลย forecast ว่ามันเป็น 5x คราวนี้สูตรของ 5x เนี่ย นะครับ มันจะมีสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าคือ wave ที่สั้นที่สุดตีเท่ากับ 6 48%ของ wave ที่ยาวที่สุด ก็คือถ้าเป็น 5x เนี่ย 5 ตีตัวเองเป็น100 wave ที่เหลือรวมกันจะยาวอยู่ที่ 6 48%นะครับจะยาวที่ 68%ของ wave ที่ยาวที่สุด อันนี้คือสูตร ในการหาเป้าหมายราคานะครับ อยู่ใน Rule of Equality นะครับ ไม่ใช่กฎหลัก แต่อยู่ในทุกตำรา ในแดงเก่า ในฟ้า ในแดงดำ นะครับ อยู่ในทุกตำรา นะครับ แต่ว่าหลังๆมีการปรับเลเวลนิดนึง เล่มฟ้าเนี่ยจะใช้ 23.6% ในขั้นต่ำได้นะครับ กรณีที่ใช้กับรูปแบบของ 3x นะครับ แต่เล่มแดงดำนะครับมีการเหมือนจะมีการปรับที่เลเวลขั้นต่ำอยู่ที่ 38.2% นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาปรับไปปรับมาแล้วปรับกลับยังไงนะครับเล่มแดงดำนะไม่แน่ใจ แต่เล่มดั้งเดิมเนี่ยก็คือจะเป็น 23 นะครับ เพราะเราใช้เลเวลขั้นต่ำ 23.6%ได้นะครับ ในวิชา Elliott Wave แต่ถ้าเป็นพวก price pattern ธรรมดากราฟ chart pattern ธรรมดาอาจจะโฟกัส ไปที่ 33% นะครับ แต่ว่าของ Elliott Wave เนี่ยมันใช้ 23 ได้นะครับ โอเคอ่ะ ตัว wave 3วงเล็บเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถเป็น 3x ได้ มันควรขยายขึ้นไปอีก เพื่อสร้างเป็น 5x อนาคต คราวนี้ 5x อนาคตเนี่ยเป้าอยู่ตรงไหน นะครับ 5x อนาคตเป้านะครับถ้าตี 1 2 3 รวมกันเป็น 68% Wave 5 จะยาวอยู่ที่ประมาณ 100% คือตรงนี้พอดี 3 2 6 2 นะครับ อันนี้คือเป้า 5x วงเล็บนะครับ ให้วงเล็บนี้จะเป็นการสร้าง 3 วงกลมใหญ่ นะครับเราเลยแผนเป้าไปที่ตรงนี้ในการเป็น 5x นะครับ อันนี้คือที่มา ว่าทำไมแผนขึ้นมาตรงนี้ เปลี่ยนสีก่อน จะได้ไม่ทับเพื่อน เอาสี ชมพูแล้วกัน นะครับ โอเคอันนี้คือที่มาว่าทำไมต้องมองขึ้นก่อน ปัจจุบันนี้ราคาเดินทางถึงไหน ไปดู time frame ย่อย นะครับ เราพยายามจะสร้าง3วงกลมใช่ไหม นะครับพยายามสร้าง3วงกลมด้วยอะไรครับด้วย 5x ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5คราวนี้ไปดู wave 5 5x จบหรือยัง ใน 5x เนี่ยมันต้องมี sub ประกอบนะครับเพื่อสร้างให้ตัวเองเป็น 5x ซึ่ง sub เนี่ยนะครับเราโฟกัสเป็นอะไร เราโฟกัสว่าเป็นรูปแบบของ 3x ดำ นะครับ 3x ดำเนี่ย 3 3x ดำ ครับ1 2 3 4 5นะครับเพื่อเป็น5วงเล็บ นะครับปัจจุบัน2จบแล้ว กำลังขึ้น3 3จบยัง3จบแล้ว กำลังทำ4แต่ว่า4เนี่ยมันเป็น4ที่แบบยากนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นรูปแบบของ running flat นะครับ ถ้าโฟกัสว่าเป็นแบบนี้ได้ไหม1 2 3 4 5ได้ไหม แบบนี้ก็ได้อยู่นะ ก็มีโอกาสได้อยู่นะครับแต่สุดท้ายคือมันก็ลงมาเท่าเดิมลงมาเท่ากันนะครับไม่ต่างกัน นะครับเพียงแต่ว่าเว็บ3เนี่ยไม่ได้มีการขยายชัดเจน นะครับไม่ได้มีการขยายชัดเจน อันนี้คือ1นะครับอันนี้คือ2อันนี้คือ3อันนี้คือ4อันนี้คือ5นะครับ1ย่อย2ย่อย3ย่อย4ย่อย5ย่อยเป็น3เป็น4เป็น5ได้อยู่นะครับได้อยู่ อันนี้คืออีก scenario หนึ่งนะครับที่มีโอกาสเกิดได้นะครับแต่ถ้าเรามองว่าเป็นรูปแบบของ3จบตรงนี้ล่ะนะครับก็คือ3จบตรงนี้นะครับ เกิดจากอะไรเกิดจาก รูปแบบของ 5x นะครับเกิดจากรูปแบบของ 5x นะครับ3ตัวนี้เกิดจาก 5x ก่อนหน้าเราอธิบายว่า ถ้าเป็น 5x เนี่ยมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งก็คือ wave ที่เหลือรวมกันเป็น 68% นะครับ wave ที่ยาวสุดคือ 100% ก็คือ wave ที่ยาวที่สุดเมื่อเทียบกับ wave ที่เหลือรวมกัน wave ที่เหลือรวมกันจะยาวอยู่ที่ 68% ของ wave ที่ยาวที่สุด อันนี้คือสูตรหนึ่งนะครับแต่ เวลาต่อมามันมีการพัฒนา เป็น wave ที่เหลือรวมกัน มีโอกาสที่จะมีความยาวเท่ากับ wave ที่ยาวที่สุด เพราะฉะนั้นมันจะเป็น100ต่อ100นะครับ อันนี้คือ สถิติใหม่ที่เกิดขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้ความยาว wave 5เนี่ยยาวเท่ากับ1 2 3รวมกันได้ นะครับ ลองวัดดู ตีความยาว wave 1 2 3รวมกัน เป็น 6 11 8% นะครับ แล้วก็ internal ไป เห็นไหม ถ้ามันยาวเท่ากันมันจะยาวอยู่ที่ นะครับถ้ามันยาวเท่ากันมันต้องยาวอยู่ที่6 48% คือตรงนี้นะครับ แต่ว่าใน sub ย่อยเนี่ยมันจบตรงนี้ก่อนคือ 50% นะครับอันนี้ก็จะเป็น มันก็จะเป็นรูปแบบที่ความยาว wave 5เนี่ยไม่ได้ 5x ไม่ได้ยาวมาก แต่ว่ายาวกว่า3นะครับ คราวนี้ตัว 5x เนี่ย นะครับจะมี sub ก็คือม่วงวงเล็บนะครับตรงนี้ ม่วงวงเล็บ 5แดงวงกลมนะครับจะมี sub เป็น impulse วงเล็บนะครับก็คือ1 2 3 4 5นะครับจบตรงนี้พอดีนี้ sub ย่อย1 2 3 4 5นะครับก็คือตัว 5x แดงเนี่ย นะครับมันจะมีความประหลาดหน่อยหนึ่งก็คือ เหมือนความยาว wave 5เนี่ยมันจะไม่ได้ยาวมากเกินไปแต่มันจะยาวกว่าทุก wave นะครับ ยาวกว่า wave 3นะครับมันก็เลยเป็น3จบตรงนี้ นะครับ เพราะว่า5แดงจบตรงนี้5แดงจบก็คือ3ดำจบ นะครับคราวนี้ลองเช็ค3ดำดู3ดำ internal ไปนะครับถ้าเป็น 3x เนี่ยนะครับมันจะมี เลเวลที่มีนัยยะนะครับ ก็คือ 200% นะครับ อันนี้จบที่200% ประมาณ 200% นะครับ บัตรอีกรอบหนึ่ง ประมาณ 200% คราวนี้เกิด wave 4 4ดำ แต่4ดำเนี่ยถ้ามันลงมาแค่นี้นะครับ ลงมาแค่นี้ มันจะประหลาดนิดนึงนะครับมันจะไม่ match กันกับ wave สมดุลมันจะไม่สมดุลกัน นะครับกับความยาวของ wave 2ใหญ่นะครับดังนั้น wave 4เนี่ยนะครับถ้าโครงสร้างต่างกัน มันจะมีความยาวประมาณใกล้ๆกันนะครับกับความยาว wave 2ดำ นะครับอันนี้คือโครงสร้างมันต่างกันนะครับ เพราะนี่เป็นซิกแซกซิกแซกลงมา A B C ลงมานะครับอันนี้เป็นแฟลตนะครับถ้าโครงสร้างต่างกันเนี่ยเวลากับราคาเนี่ยมักจะมีความใกล้เคียงกันแต่โดยเฉพาะเวลาเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากกว่าเรื่องของเวลานะครับดังนั้นความยาว wave 4เนี่ยน่าจะยาวประมาณที่แถวนี้ซึ่งแต่ราคาปัจจุบันเนี่ยมันวิ่งขึ้น นะครับซึ่งมันไม่สอดคล้องกันแปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขา B ของแฟลตนะครับเราจะเรียกว่า running flat ดังนั้นความยาว wave 4เนี่ยกำลังสร้าง running flat นะครับถ้ามันสร้าง running flat นะครับ นะครับแปลว่ามันมีโอกาสที่ขึ้นไปได้ต่อนะครับ เพื่อเป็น 5 ดำคราวนี้มาดูตัว running ครับมาดูตัว running นะครับ อันนี้หน้าตาจะประหลาดนิดนึงนะครับ เดิมทีเนี่ยผมพยายามจะวาง A ไว้ตรงนี้ แต่ว่ามันวางไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันผิดกฎ ของ collection ก็คือ zigzag เนี่ย C ต้องยาวขั้นต่ำจบ A แต่มันจะไม่ถึงจบ A นะครับ มันก็เลยไม่สามารถเป็น zigzag ได้ ถ้ามองว่าตรงนี้คือ impulse ลงมานะครับ zigzag เล่มฟ้า ถ้า B ยังไม่ถึงเริ่ม A เนี่ยยัง กฎของ zigzag เล่มฟ้าความยาว B สามารถไปถึงเริ่มสามารถถึง 99% ของเริ่ม A ได้นะ แต่เล่มแดงดำเนี่ยห้ามเกิน 68% นะครับ ซึ่งกฎเล่มฟ้ามันจะมีการแลบกับ แฟตนิดหน่อยแฟตมัน B of A ต้องยาวขั้นต่ำ ต้องมากกว่า 90% ดังนั้นคนก็เลยอาจจะไปตีความว่า ถ้ายาว 90% ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นแฟตซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ ซิกแซกสามารถยาวได้เกิน 90% นะครับแต่ว่าให้ดูที่ความยาวให้ดูที่โครงสร้างว่า A เป็นอะไร นะครับซิกแซกใน A มันจะเป็น motif นะครับจะเป็น motif C เป็น motif B เป็น collection นะครับ flat A มันจะเป็น collection B เป็น collection และ C เป็น motif ดังนั้นถ้ามองว่าเป็น motif ก็จะเป็น zigzag แต่ถ้ามองว่าเป็น collection ก็จะเป็น มีโอกาสที่เป็น flat นะครับคราวนี้มองว่าเป็นอะไรได้ถ้าเป็น A B C X A B C แบบนี้ได้ไหมได้นะครับ เป็น zigzag family double zigzag นะครับจัดอยู่ในหมวดของ simple collection เป็น simple collection และเป็น double zigzag เป็น zigzag family แหละ ซึ่งมันก็คือรูปแบบของ collection นะครับดังนั้น A เป็น double zigzag นะครับB ยังไม่จบนะครับ B มันยังไม่จบ อันนี้อาจจะดูประหลาดนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกว่า C มัน A มันจะสั้นกว่า นะครับ จะสั้นเกินไป คราวนี้ขา A ถ้า A จบแล้ว ต่อไปเป็นขา B ถูกไหม B แดงนะครับ B แดงจะต้องมี sub เป็น A B C ขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็ ถามว่ามองว่าเป็น A B C แบบนี้ได้ไหม A B C ตรงนี้เป็น A ย่อยนะครับ เป็น A ย่อย ได้ไหม แล้วลงมาเป็น A B C แบบเนี้ยเพื่อเป็น B เพื่อเป็นการสร้าง B ย่อยได้ไหม คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นซิกแซกเนี่ยมันต้องขั้นต่ำจบ A มันก็เลยทำไม่ได้นะครับ มันพอมันทำไม่ได้ปุ๊บมันต่อไม่ได้ทีเนี้ย นะครับ มันก็เลยบังคับให้ A อยู่ตรงนี้แทน นะครับแล้วตรงนี้คือ B B แทน อันนี้คือ 1 2 3 4 5 นะ เป็น impulse นะครับ อันนี้ก็ A B C นะครับ เป็น regular flat นะครับ regular flat regular flat ในเล่มฟ้าก็เทียบเท่ากับ common flat ในตระกูล normal B ของ MEW นะครับ เทียบเท่ากัน คือหน้าตาคล้ายกัน ไม่ใช่ irregular นะ irregular เป็น strong นะครับ ในตำราเล่มฟ้าเนี่ยมันจะมีแค่ regular flat regular flat expanding flat running flat มีแค่เนี้ย นะครับ มันไม่มีพวก strong B normal B weak B ไม่มีพวก irregular flat irregular failure flat running flat ไม่มี running flat มีนะครับ มันจะไม่มีพวก irregular ซึ่งมันจะชื่อคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่คนละอันกัน regular ในเล่มฟ้าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ common flat ของ normal B นะครับ ในเล่มแดงดำ มันจะคล้ายๆกัน คือ B ยาวใกล้เคียง A C ยาวใกล้เคียงจบ A ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เป็น B จบตรงนี้ด้วย A B C flat regular flat ต่อไปขา C นะครับ ขา C เนี่ยนะครับ ความจริงมันต้องมีความชันขึ้นไปเลย นะครับ ความจริงมันต้องชันขึ้นไปเลย แต่มันเอียง มันไม่ชันขึ้นไปนะครับ มันเอียง จะถามว่าได้ไหม มันก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายเขาจะดูที่ดีกรีใหญ่อยู่ดีนะครับ ก็คือ A ยาวเท่านี้ B ยาวเท่านี้ C ยาวเท่านี้ นะครับ ก็ถือว่าอาจมีโอกาสเกิดได้ นะครับ แต่ C เนี่ยอาจจะยาว จบตรงนี้ นะครับ หรืออาจจะยาวประมาณลงมาเท่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ มองได้หลายเลเวลนะ แต่หลักๆคือตรงนี้ก่อน นะครับ ต้องเห็นหน้างานในระยะสั้นถึงจะรู้นะครับ คราวนี้ขึ้น C ขึ้น C ด้วยเลยครับ ขึ้น C ด้วย impulse wave C จะขึ้นด้วย motive wave อะไรก็ได้ เป็น diagonal ก็ได้ หรือเป็น impulse wave ก็ได้นะครับ แต่ในภาพเนี่ยมันขึ้นเป็น impulse wave เป็นลักษณะ 3x แต่ตัวที่ต่อยากคือตรงนี้ ขาหนึ่งเนี่ยของขาหนึ่งน้ำเงินต่อยาก นะครับ อันนี้ผมต่อด้วย motive wave diagonal นะครับ A A B C เป็น A 1 A B C เป็น 2 A B C เป็น 3 A B C เป็น 4 A B C เป็น 5 นะครับ อันนี้ถือว่าต่อยากนะครับ หรืออาจจะโฟกัสว่าเป็นตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น A B C X A B C เป็น 2 ก็ได้ 1 ตัวนี้เกิดจาก 1 2 3 4 5 เป็น diagonal นะครับ ตัวนี้ connecting diagonal อันนี้ก็เป็น A B C X A B C เป็น 2 หรือ A B C เป็น 2 ตรงนี้ ได้ไหม มันจะทำให้ความยาวของ 1 สั้นเกินไป นะครับ เมื่อเทียบกับ 3 มันก็เลยไม่ได้นะครับ มันเลยต้องขึ้นมาเป็นตรงนี้แทน A A B C X A B C 2 จบตรงนี้ นะครับแต่แบบนี้อาจจะโดนแย้งนิดนึง 1 2 3 4 5 อาจจะโดนแย้ง อาจจะโดนแย้งนิดนึง นะครับ ตรงที่ความยาว wave 3เนี่ย มีความอาจ จะมีความยาวสั้นกว่าหนึ่ง เดี๋ยววัดให้ดูก่อน แต่ถ้าไม่สั้นกว่าก็วางได้เลย โอเคอเมซันนะวางได้วางได้ หนึ่งตีตัวเองเป็น100% wave 3ตีตัวเองเป็น100%เทียบหา wave หนึ่ง wave หนึ่งยาว80%ของ wave 3โอเคได้อยู่ โอเคอ่ะถ้าวางนี้ก็ ไม่คนละหานะครับ วางได้ นะครับหนึ่งด้วย connecting diagonal นะครับ1 2 3 4 5เป็น1 A B C running flat เป็น2นะครับ1 2 3 4 5เป็น1 A B C เป็น2 <coughs> คราวนี้ขึ้นไป wave 3นะครับขึ้นไป wave 3ด้วย 5x นะครับด้วย 5x เดิมทีบางคนจบแค่ตรงนี้เส้นเขียว นะครับแต่มันขยายขึ้นไปอีกนะ คราวนี้ดู wave 5x 1 2 3ตีตัวเองเป็น 68% ของ wave ที่ยาวที่สุด wave ที่ยาวสุดจะยาวได้กับ 100% ผมก็เลย forecast ว่า 5x จบตรงนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ราคามันขยับไปอีก ขยับขึ้นไปถึง 123 เลย ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะครับ ขยับนิดหนึ่งได้ แต่ว่าถือว่าพลาด ระยะสั้นถือว่าพลาด ก็จบตรงนี้ไป นะครับ ไปจบที่ 3 ไปจบ 5 วงเล็บ ส้มที่ตรงนี้ เท่ากับว่า 3 ใหญ่จบตรงนี้ นะครับถ้า 3 จบตรงนี้ นะครับ ตีความยาวของ 1 เป็น 100% internal ไป มันจะเป็น 3x นะครับ wave 3จบที่ 200% ของ 1 นะครับ คราวนี้ 3 จบ 200% ของ 1 ตีตัวเอง ตี wave 3เนี่ยเป็น 100% internal ไปนะครับ อ้าวเลยละ ตี internal ไป เพื่อหาความยาว wave 5 wave 5จะยาวอยู่ที่ 6 48% นะครับ ดังนั้น ถ้าให้ความยาวเนี่ยมันขึ้นมาเพื่อให้จบ5เนี่ยที่แถวนี้ นะครับมันจะต้องลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าความยาวของ 1ความยาวของ1นะครับกับความยาวของ5เนี่ยจะมีความยาวใกล้เคียงกัน นะครับ ถ้า5ยาวอยู่ที่ จบ1จบ3พอดีเนี่ย นะครับความยาวของ4เนี่ยควรจะยาวลงมาแถวประมาณแถวนี้นะครับ มันก็จบพอดีอันนี้ราคามันเกินเป้าระยะพักที่ผมวางไว้นะครับ ระยะพักที่ผมวางไว้อยู่แถวนี้นะครับมันเกินมาหน่อยนึงไม่เป็นไร นะครับอาจจะจบแถวนี้นะครับ เราค่อยขึ้นใหม่ นะครับเราขึ้นไปใหม่ แล้ว3น้ำเงินจบตรงนี้แทน ถ้า3น้ำเงินจบตรงนี้นะครับความยาว wave 4นะครับความยาว wave 4เนี่ย ควรจะยาวที่แถว 38.2 แถวนี้ นะครับแล้วก็ความยาวของ wave 5กับความยาวของ wave 1อ่ะจะยาวใกล้กัน นะครับตีความยาวของ wave 1ก่อน แล้วก็ internal ไป น่าจะประมาณที่แถวนี้นะครับบวกลบได้นะครับบวกลบได้ เท่ากับว่า มันจะจบที่ประมาณที่แถวนี้นะครับ 3,000 297 2997หรือ 3,000 นะครับ ในการสร้าง B โอเคนะครับก็ พอมันจบ B strong เสร็จปุ๊บมันจะลงมาทำขา C นะครับขา C น่าจะลงมาที่แถวนี้นะครับที่แถวนี้เลยอันนี้ผม forecast ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่า1อยู่ตรงไหน ถ้ารู้ว่า1ลงมาเนี่ยอยู่ตรงไหนจะรู้นะครับ จะพอประมาณได้ นะครับ อันนี้เป็น 3x นะ อันนี้คือ 1x อันนี้คือ 5x อันนี้คือ diagonal คือ diagonal ต้อง overlap ด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับมีหลายรูปแบบ โอเคเนาะอันนี้ก็เป็นการอธิบายนะว่าทำไมถึงมองแบบนี้นะครับ ย้อนไปดู time frame ใหญ่ก่อน นะครับ พอไปจบ 3 มันจะทำ4ทำ4แล้วขึ้น 5 ความยาวของ 5 กับ 1 เนี่ยถ้าเป็น 3x มันจะยาวใกล้กัน นะครับมันจะยาวใกล้กันนะครับความยาว 5 เนี่ยอยู่ที่แถวนี้ นะครับA B C นะครับ อันนี้คือ running flat นะครับ A B C ลงมาทำ4ก่อน นะครับทำ4ปุ๊บขึ้น5อีกรอบหนึ่งแปลว่ามันจะ ขึ้นไปแล้วลงมานะครับพอลงมาปุ๊บมันจะขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น สร้างไฮใหม่เลยนะครับ อาจจะไปถึง3,200นะครับ อาจจะถึงตัวนี้เลยนะครับ 3,200 หรือ 3,000 น่าจะประมาณ 3,200 แหละ ครับประมาณ 3,200 แถวนี้นะครับ อันนี้คือระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดูเลย นะครับทั้งหมดก็มาจากหลักของทฤษฎีนะครับ Elliott Wave นะครับอันนี้ผมใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเล่มฟ้านะครับเล่มฟ้า โอเคเนาะนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับสวัสดีครับ